สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องสาระพันไม้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ว่านรางเงินนะครับ นี่ครับกำลังออกดอกสวยๆเลยครับอันนี้คือว่านรางเงินนะครับเพื่อน ต้นนี้พิเศษกว่าต้นอื่นครับเพื่อน ใบด่างครับเพื่อนนี้ สังเกตเห็นไหมครับอันนี้คือใบด่างครับ นี่ครับ ปกติแล้วใบเขาจะเป็นเส้นขาวๆแบบนี้ครับเพื่อน นี่แล้วก็มีเขียวๆแบบนี้นะครับเพื่อน แต่ต้นนี้พิเศษครับเป็นใบด่างนะเพื่อน นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ใบเขาจะออกด่าง ด่างนะครับ ขาวๆเขียวๆนี่ครับเนี่ยใบด่างนะเพื่อนนี่ นะครับอันนี้คือใบด่างของเขาครับ และพิเศษก็คือเขากำลังออกดอกครับ เชื่อว่าใครปลูกว่านรางเงินแล้วนะครับ ใบเป็นใบด่าง แล้วนะครับ มีดอกแล้วนะครับจะโชคดีครับจะให้โชคให้ลาภนะครับเพื่อนๆนี่ครับสวยงามมากครับนี่ครับว่านรางเงินใบด่างครับเพื่อน นี่ดูดอกเขาครับเพื่อน ดอกสีชมพู นะครับอมขาวนะครับในเกสรเป็นสีเขียวครับ นี่ครับ ลักษณะคล้ายๆกับว่านสีทิศเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับออกดอกสีดอกเหมือนกันครับ บานไปสีทิศทางเลยนะครับ แต่ชื่อของเขาคือว่านรางเงินนะเพื่อนอันนี้เป็นพิเศษก็คือใบ ใบด่างครับเพื่อนนี่ครับ นี่ดูลักษณะใบครับ นี่ใบเขาออกมาเป็นใบด่างนะเพื่อน นะครับไม่พอเขายังออกดอกให้ ดูด้วยครับ ถ้าปลูกแล้วออกดอกก็แสดงว่า คนปลูกจะมีโชคมีลาภนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับสวยงามครับอันนี้คือว่านรางเงินนะครับใบด่างครับเพื่อน สวยงามครับ การขยายพันธุ์ของเขาก็ใช้การ นะครับแตกหน่อกันวันนี้ดูครับนี่ต้นนี้กำลังแตกหน่อเล็กๆออกมาหนึ่งต้นครับเพื่อน นี่ครับ นี่ใบด่างให้เพื่อนดูครับ นี่ให้ผมให้เพื่อนดูครับด่างไหมครับนี่ครับ นี่มีด่าง เหลืองแดงนิดๆด้วยครับ นี่หน่ออ่อนออกมาแล้วครับใบเขาก็ด่างแล้วนี่เพื่อน ดูครับนี่หน่อเล็กๆก็ใบยังด่างใบก็ยังด่างแล้วนี่ครับ นี่หน่อเล็กๆกำลังแตกออกมานะครับ เนี่ยใบด่างครับเนี่ย เดี๋ยวก็จะเอาหัวตรงนี้ไปขยายพันธุ์ปลูกอีกที่นึงนะครับ นี่การขยายพันธุ์ก็แยกหน่อเขาออกมาปลูกอีกที่นึงเองครับแยกหน่อครับ เขามาปลูกนั่นเองครับเพื่อน นี่ครับสวยงามครับ นี่ครับ อันนี้คือ ว่านรางเงินนะครับเพื่อน เชื่อว่าใครปลูกแล้วมีดอกก็จะโชคดีครับ ไม่พอนะครับ ต้นนี้นี่เป็นใบด่างเลยครับ ให้โชคสองชั้นเลยครับเพื่อนครับนี่ครับ หามาปลูกกันนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปด้วย ดอกสวยๆของ ว่านรางเงิน ใบด่างสวยๆครับเพื่อนๆครับ